กันคลิปถัดมาครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วทีมผู้ช่วย
ผมขอโทษจริงๆพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมนึกว่าจะมาลงได้
ตั้งใจเลยแหละจะลงแหละแต่มันติด
<laughs>
พี่ไม่รู้ยังไงเอาขึ้นยังไงมั้ง
พี่เคยมีประสบการณ์ไหม
เปลี่ยนเมื่อกี้เข็นมันเกือบขึ้นแล้วนะสามคนอ่ะ
อ่าสามคนเมื่อกี้มันก็เกือบขึ้นอยู่ เดี๋ยวเขานี้จะใช้หกแรงคน
หกแรง
สิบสิบห้าแรงม้ากับหกแรงคนนะครับ
คนดูที่ขึ้นหรือเปล่า
อืม
อ่ะขึ้นจากตรงนั้นแล้วมาจมตรงนี้
<laughs>
พี่โอมก็ยอมแพ้ไปแล้วหนึ่งผมก็แพ้นะครับ
โอ้ปรมาจารย์ก็เอาขึ้นไม่ไหว
ปรมาจารย์ก็ขนาดปรมาจารย์ยังใช้ช้างดึงนะครับ
อืม เอออันนี้เราไม่มีช้างอ่ะ
ช้างนะมีแต่
มีแต่มีแต่อะไรนะ ควาย <laughs> ล้วน โอ้โหพี่เอ โอ้ยนี่ด่ายังมาหัวล่ออีกอ่ะโอ้โหพี่เอดิ อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกันยังไงนะครับผมกินนี้เราก็อาจจะช่วยกันเข็นแหละเอา เอาเอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอาโอ้ย ถอยหลังก่อนเกือบขึ้นแล้วนะครับ โอ้ ฮะ เอา เอาเอ้ยเอ้ยขึ้นแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โอ้พี่เอไปช่วยเข็นต่ออ่ะ มาแล้วแล้วพี่เอ
เอาไปขึ้นนู่นนะหันหัวไปนู่นเลย
มาช่วยกันเข็นต่อจะได้ขึ้น เออ ไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยลุยได้นะครับ เอ้ย เอ้ย อันนี้เรา ขึ้นเฉียงเฉียง เอา เอา ช่วยกันเข็นนะ ขึ้นอยู่แล้วแหละ โอ้ถอยก่อนไง
ดันขึ้นเลยดีกว่าผมว่าดันขึ้นเลย
ช่วยกันดันเลยหลายคนอยู่
หลายคนอ่ะ
เอา โอ้จมแล้วอ่ะ เฮ้ยจะขึ้นอยู่นะ เออ เอา ไม่มีที่ดัน เอาถอยอีกวะ ดันขึ้นเหรอ
ไปทางยาวเลยเหรอ
โอ้ แล้วมันหลุดเนี่ยน่าจะขึ้นมั้งเนี่ย ถ้ามันหลุดตรงนี้ได้นะเนาะก็ขึ้นนู้นนะ เหยียบเหยียบหนามด้วยอ่ะตรงนี้อ่ะ
พี่ธาน
ครับ
กลับไปขึ้นเตี้ยๆทางโน้นอ่ะ
โอ้มันจะไปจมอีกบ้างเฮียทางนู้นมันอันนั้นน่ะทางนี้มันแห้งอ่ะ
ถอยอีกถอยอีกถอยก่อนเจมส์
ไปถอยอีก โอ้
โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วขึ้นแน่คราวนี้นะ
โอ้ยลูกน้องมาอีกแล้ว ขึ้นแน่นอนช่วยกันยกขึ้นเลยตอนนี้
ถ่วงท้ายเหรอ ขึ้นไปถ่วงท้ายมันหนักเหรอ
ถ่วงท้ายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเหยียบนะ เดี๋ยวล่วง นะมันมันเดี๋ยวมันจะล่วงมันมันไม่มีซิป
ยกยกยกหน้าขึ้นก่อนเดินหน้า
เฮ้ยเฮ้ยดัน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 
เดี๋ยวรอตรงก่อนตรงไปมั้งตอนนี้นะ
มันค้ำมันค้ำ
ไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยแล้ว
ท้ายมันค้ำ
ท้ายมันค้ำ
ก็จับตรงนั้นยกได้ไหมหลายๆคนน่ะยกแต่หลังอ่ะ
ได้ได้
มาลงมาลงมายกหลังมาเลยค่อยจะดันค่อยเด้อ
เอาไงเนี่ยดันนะ ล้อมันลอยอ่ะ ล้อมันลอย อ่ะลองยกนะ
ยกไหววะ โอ้ยหนามมันน่ะรูเนี่ย
โอ้หนามด้วยอ่ะ โอ้ยกไงวะเนี่ย เกไปทวงหน้า
เอา
ยกเลย เอา
เอา
รอลอย
เดินหน้าไม่ต้องหรอกล้อมันลอย
เออ
เบียงต้องเบียง
มันต้องเบียง
ยกเบียงหนีจมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะถอยส่งแล้วถอยหลังนู่นเลยวะ โน่นเมื่อกี้มันจมอยู่นู่น ดันมานี่
ถอยหลังขึ้นตรงไหนดีกว่าวะ
ถามหลังแล้วว่าถอยหลังแล้วดันส่งมาเลยอ่ะ ดันส่งเมื่อกี้ตรงเนี้ยเนี่ยคิดหน่อยเดียว
ถอยหลังขึ้นใหม่
ถอยหลังขึ้นใหม่ได้ไหม
ตรงตรงนู้นดีไหม
อ้าว ไม่มีที่จะเอาขึ้นนะครับ
ขึ้นเลยเอาหลังขึ้นได้ไง
ลงขึ้นนี่เลย
คือตรงเลยเหรอพี่
โอ้ยตรงมันหักไม่พ้นเลยพี่เดี๋ยวไปนู่นเลย
ตรงนี้อย่าให้มันลงรอยเก่าอ่ะ หลายคนดันยกเลย
<laughs>
หาที่ยังแข็งนะ
เออน่ะอย่ายังไงอย่าให้มันลงรอยเก่าอ่ะ
อ่ะ ขอดูนะว่าจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า ผมไม่เกี่ยวนะ
จากการเล็กไปไม่กันช้างเลย
<laughs> เออ
ขึ้นแบบตะแคงเนี่ยเจ๊
ผมไม่ละ เดี๋ยว จะใช้สูตรไหนเนี่ยจะพุ่งขึ้นเลยหรือเปล่าอ๋อ หาที่ขึ้นใหม่นะครับ เอา โยโย่ เฮ้ยขึ้นแล้ว เออเออ ขึ้นแล้ว โอ้ยลอยลอย เฮ้ย โอ้โห ขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วพี่
สิบกว่าคนนะครับกว่าจะขึ้นได้
กี่คนเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ สิบห้าสิบหกคน ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่นะครับ ใครมีเสือภูเขาอย่าคิด
ทีหลังผมจะ
<laughs>
ขอโทษทุกคนด้วย
ถ้าเป็นอีโก้มันจะขึ้นง่ายกว่านี้นะพี่เอเนาะ
ขอโทษทุกคนนะครับพี่
โอ้โห <laughs>
พี่นะ
ก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ ทีหลังก็ ผมก็คงจะไม่เอามาลงอีกแล้วนะครับด้วยความที่ว่าผมสงสัย ว่ามันจะลงได้หรือเปล่าเพราะว่ารถเสือภูเขามันไปได้ทุก ที่ทุกสภาวะนะครับช่วงไต่เขาไต่อะไรนี่เขาเขากินขาดนะครับแต่ว่ามาเอาลงในน้ำจะแฉะแบบนี้ <laughs> ก็ไปไม่ได้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมทดสอบใช้รถผิดประเภท เป็นประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงตัวนี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ
เกี่ยวพี่สันปามา
สวัสดีครับ